มีคำถามค่ะที่เขาบอกกันว่าเวลาเจ้ากรรมนายเวรจะทวงคืนเขาจะมีช่วงเวลานั้นของเขา ถ้าพ้นช่วงเวลานั้นไปเขาจะไม่มีสิทธิ์มาเอาคืนอีกใช่ไหมคะ อยากทราบเรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่ถามมามันละเอียดอ่อนมากนะอีกอย่างมันมีความซับซ้อนมากในเรื่องของคำว่ากรรม แต่หากเอาพอเข้าใจก็ถูกต้องแล้วแหละแบบที่พวกเราเข้าใจนั้นแหละ หากเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมมาถึงตัว และในการตอบคำถามในวันนี้จะขอพูดถึงวิบากกรรมชั่วละกันหากถามมาแบบนี้ และเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรก็คงไม่พ้นเรื่องของวิบากกรรมชั่ว เอางี้นะหากพวกเราทำกรรมอันไม่ดีอย่างหนึ่ง และผสมด้วยการจงใจหรือเจตนาเช่นตั้งใจใส่ร้ายคนอื่นทั้งที่รู้ว่าคนที่ตนเองใส่ร้ายไม่ได้มีความผิด พอพวกเราหาทางใส่ร้ายเขาและมีเจตนาที่ชัดเจนและได้กระทำลงไปด้วยความไม่พอใจหรือจะด้วยเหตุใดก็ตามแต่ผลกรรมนั้นทำงานแล้ว พอทำงานมันจะรอจังหวะรอความเหมาะสมของช่วงเวลานานมากน้อยแค่ไหนปัจจัยคือที่พวกเราได้ประพฤติตัวหลังจากกระทำกรรมชั่วอันนั้นแหละ หมายความว่าหากพวกเราใส่ร้ายคนอื่นสำเร็จหลังจากใส่ร้ายถ้าสำนึกผิดและมาหันกระทำความดีผลของกรรมดีก็ยังทานอำนาจกรรมชั่วไว้แต่ห้ามไม่ให้ส่งผลกรรมชั่วได้ แต่ทางตรงกันข้ามหากพวกเรายังทำตัวผิดศีลธรรมก็เหมือนการไปใส่เชื้อใส่ไฟให้วิบากกรรมเร่งมาถึงตัวมากขึ้นและแรงขึ้นเช่นกัน เวลาที่วิบากกรรมชั่วส่งผลนั้นนอกจากระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วยังมีอีกหลายปัจจัย แต่วิบากกรรมชั่วเช่นการเอาคืนด้วยชีวิตหรือถูกทำร้ายอันนี้จะรอจังหวะเวลาที่วิบากกรรมชั่วส่งผลเช่น ถึงเวลานี้สถานที่นี้และตายแบบนี้คือจะมีบริบทของมันที่ชัดเจน มีตัวอย่างสมัยหลวงพ่อสดท่านยังมีชีวิตนะ มีแม่ชีท่านหนึ่งได้เห็นภาพตนเองถูกงูเห่ากัดพร้อมกันถึง3ตัวเวลานั้นเป็นเวลาทุ่มตรง หลังจากหลวงพ่อสดท่านทราบ ท่านเลยเตือนแม่ชีท่านนั้นบอกแม่ชีอย่าออกมาจากที่พักก่อนเวลาทุ่มหนึ่ง แต่จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบแม่ชีท่านได้ดูนาฬิกาและเห็นว่าเลยทุ่มไปแล้วเลยเดินออกมาและโดนงูเห่ากัดถึง3ตัวตามที่ได้เห็นในญาณสมาธิ พวกเราคิดว่าอย่างไรในเรื่องนี้ หลวงพ่อสดท่านห้ามไม่ให้แม่ชีออกมาจากที่พักก่อนที่เวลาที่ถูกกำหนดแต่ด้วยวิบากกรรมทำให้แม่ชีตาลายหมายถึงเห็นเวลาผิดคาดไป ดังนั้นหากพวกเราพบเจอคนเกิดอุบัติเหตุ หากพวกเขามีชีวิตเคยถามพวกเขาไหมว่าทำไมไม่ขับรถดีขับรถดีจะรีบออกมาจากตรอกซอยทำไม หนึ่งในคำตอบของคนเหล่านั้นจะมีคำตอบหนึ่งที่มักตอบมาว่า ก็มองแล้วไม่มีอะไรเลยขับออกมา นี่แหละเป็นวิธีอย่างหนึ่งที่พวกที่จะเอาคืนอาจจะบังตาหรือให้ความเป็นจริงผิดเพี้ยนไป หรือที่คนเขาเรียกกันว่าถูกผีบังตานั่นแหละ ทีนี้พอจะเข้าใจหรือยังว่าบางอย่างพวกเขาได้เอาคืนในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ หากพ้นช่วงนั้นคือจะหมดเวลาเอาคืน หรือบางคนอาจจะมีการเสียทรัพย์เกิดขึ้น จะมีเหตุบางอย่างชักจูงให้รีบจ่ายเงินหรือต้องรีบตัดสินใจอย่างฉับพลัน นั่นคือการที่พวกเขาดลใจให้ตัดสินใจตอนนั้น ดังนั้นหากพ้นช่วงนั้นไปก็คือหมดช่วงเวลาที่เขาจะเอาคืนได้ แต่ขอเตือนว่าแม้รู้ว่าสามารถทำแบบนี้ได้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด วิธีที่ดีที่สุดคือการไม่กระทำชั่วนั้นอีกเป็นครั้งต่อไปและเห็นโทษขององค์การทำชั่วนั้น อย่าลืมว่าแม้บางครั้งพวกเราจะพ้นช่วงการชดใช้มาได้แต่การกระทำที่ผ่านมาในอดีตพวกเราไม่ทราบว่าคิวต่อไปจะเจออะไร เมื่อเผชิญความคับขันที่เกิดขึ้นจงเพียรรักษาจิตไว้เพราะคลื่นจะทานกันหากผลของกรรมชั่วส่งผลในปัจจุบันพวกเราทรงจิตใจให้ไม่ให้เศร้าหมองมากเกินไปจะทำให้กระแสที่จะต้องได้รับเบาบางลงด้วยการไม่เปิดประตูให้จิตดิ่งลงเมื่อจิตควบคุมไม่ได้ดิ่งลงเมื่อใดเมื่อนั้นจิตจะเปิดให้วิบากกรรมชั่วนั้นมาถึงตัวเร็วขึ้นแรงขึ้นไวขึ้นยิ่งผู้ใดกระทำชั่วยิ่งขึ้นนั่นคือการตอกตะปูปิดฝาโลงตนเอง หากถูกกระทำด้วยกายวาจาและถูกกระทบอันไม่พึงปรารถนาพึงทราบว่าตอนนั้นพวกเรากำลังชดใช้หนี้เวรกรรมนั้นอยู่แต่จิตใจพวกเราต้องประคองจิตใจไว้รักษาจิตใจไว้นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องพึงกระทำ มีสติรู้กายใจไปแม้ว่าวิบากกรรมนั้นมาถึงตัวแต่เราไม่เอากิเลสนำทางมาแก้ปัญหา แต่เราใช้ปัญญาให้มากขึ้นสิ่งเหล่านั้นผลของความเผ็ดร้อนที่เกิดจากเอากิเลสนำทางมาแก้ปัญหาจะลดลงและหากจิตนิ่งสงบหนทางที่จะแก้ไขมันจะมีขึ้นมา อย่าลืมว่าปัญหาทุกอย่างก็ไม่เที่ยงเช่นกัน